สวัสดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยาหนิงนะคะ ตอนนี้อะไรอ่ะ เอาหันให้มันดีๆเซ อ่ะ
กินข้าวนะเอฟ
กินข้าวนะคะ
ซีแบบ
อ้าวทัพภูทำอะไรนี่ดูสิคะ อ้าย
ฮะ
เอาใหม่ทัพภูเดี๋ยวเดี๋ยวย่าจับใหม่
เออ
อ้าวโหย
เพราะว่าไม่มีช้อนไงครับผม
อ่าไม่มีช้อน
จะทำไงดีทีนะ จะเอาปากตักเลยเนี่ย
ทำไง เอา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  นี่จะทำยังไงเนี่ยเอา โอ้ยฟันหักพอดี หักหรือยังฟันน่ะ
ได้ไหมหนึ่ง
ฮะ ที่ไหนล่ะฮะ อ่ะ จับสองกล้องเอา เอา โอ้ยเอา อ่ะ เอ้ยใช่ใช่เอาใส่นู่นแหละโอ้ย เอาบังกล้องตัวเอง เอาดูทัพภูทำอะไรกัน หิวแล้ว ตอนนี้หิวแล้วจะทำยังไงมาแย่งข้าวกินแล้วเอา
ใช่แย่งข้าวย่าหนิงนะตอนนี้นะเอฟ
มอบให้หมดเลย
ซี ย่าหนิงจะโกรธไหมเนี่ย
อ่า อ่าไม่โกรธหรอก ตอนนี้กำลังหิวข้าวอ่า
ใช่นะครับ
กินข้าวทำยังไงหาช้อน
หาวิธีนะครับผมก็จะใช้มือ
<laughs> อ้าวใช้มือ กินหมดเลย
ฮะ
กินหมดเลย
ย่าไม่กินแล้ว
ฮะ
ย่าต้องกินด้วย
ย่ากินด้วยกินได้ยังไงล่ะ
ฮะ
กินได้ยังไงมันไม่มีช้อนกินเหมือนทัพภูกินนั่นเหรอ
ใช่ กินแบบนี้แหละ
<laughs> ทำไมตัวนี้ไม่เอาใส่ไม่
ผมไม่ไหว
อ่ากินเลย เออ
อ๋อคุณเจ้าเหรอ
<laughs> อ้าวแซ่บก็กินเลย
อ่าโอเค กินข้าวครับ
อ่า ลืมเอาช้อนย่าเอาช้อนทิ้งไว้ที่อ่าขยะแล้วลืมไปช้อน แต่ถ้าภูหิวข้าวทีนี้ไม่มีช้อนก็ใช้มือ
ใช้มือนะ
เรายังมีมืออยู่เนาะ
อ่ะ
อ่า
ใช่
เราก็ใช้มือกินได้
ได้
เออ
อย่างนี้มันลืมไปผมอยู่คนเดียว
ไม่นะไม่กิน
เอา
ไม่
เอาบ้านไหม
ไม่ป้อนแล้วเอากินตัวนี้งั้นกินตัวนี้
ฮะ
กินไข่
มีผักนะ
กินไข่กินไข่มาแล้ว
อ่า
อืม
เนาะ อ่ะ
ไม่กินแล้ว
เราต้องใช้มือคนโบราณ
กินเลย อืม
กินแบบโบราณโบราณ
ไม่ ไม่เอา
ชอบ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 
อืม
เราตีมากินข้าวด้วยกันนะ
อืม กินข้าวเอา
เอาเอาเอาเดี๋ยวแบ่งกันกิน
เอาเลย กินเลย
แย่งกินข้าวย่าหนิงนะเอฟซี
ไม่กินไม่มีช้อน
นะ
อืม มือใช้มือกินไม่เป็นเหมือนกับข้าวภู
ฮะ
ใช้มือกินไม่เป็น
นี่ไงใส่ถุงเลยเนี่ย
อืม ไม่ ต้องใช้ช้อน
อืม
อืม อืม กินแบบหน้าอร่อยอร่อยเลย
ได้
อ่า เหมือนจะอร่อยกว่าที่กินใส่ช้อนมั้ง
เอ้ยอร่อยนะ
อืม
มีช้อนเลย
อืม อืม
โอ้ น้องยายยังไม่กินเหรอ
ฮะ ไม่กินเลยไม่มีช้อนกินเลยกินให้หมดเลยนะ หิวกินให้หมดเลย ย่าไม่มีช้อนย่าไม่กิน
ข้าวเสีย
มื้อไหนเนี่ยมื้อไหน
ฮะ
มือมือ
มื้อหิว
แล้วทำไมคุณกินข้าวกับถุงมือนะฮะถุงหิ้วนะฮะ
มันไม่มีช้อน
มื้อหิว
คุณคุณกินเหมือนกินไอ้นั่นอะไรนะหมาอะไรนะขาหมูหมาล่าน่ะ
อ๋อ
นี่นะเขากินแบบนี้นะ
เหรอ จะชวนเรากินด้วยแบบนี้เราไม่กิน
ดูชีวิตยูทูบเบอร์นะทุกคนดูนะฮะ โอ้โห
อ่านี่
นะน้องแมงนะฮะ
อ่าบอกว่ามามากินทำเหมือนกันนี่โอ้ยไม่ทำหรอกทำไม่เป็น อ่า กินกิน หิว ก็ลืมเอาช้อนไว้นะคะ
อืมสุดยอด เอฟ ซี มื้อนี้อาหารอร่อยที่สุดเลย
อืม <laughs> ใส่น้ำใส่น้ำเข้าไปอีกน้ำน้อยบอก ดีนะน้ำก็ยังเอามาให้น้ำตัวเองก็ลืม อืม อ้าวกินแบบใส่ถุงมือกินเลย อ่า กินหน้าอ้วนแต่ไม่อ้วน
ใช่
อืม
คนเรามันต้องสู้ชีวิตเนาะ
อืม <laughs> หิวตอนไหนกินตอนนั้นใช่ไหม อ้าวก็เอาข้าวมาไว้ให้อยู่
แย่งย่าหนิง
ดีนะที่ย่าเอามาสองกล่อง
เออ
อืมเอามาเผื่อหิว
นะกินข้าวก่อนสินะ กินง่ายอยู่ง่ายนะสิ ยอด
สุดยอด สุดยอดอร่อย อ่า ความคิดดีนี่ ความคิดดีนี่ ไม่มีช้อนกินจนได้ เก่งเก่ง ใช้มือที่แรกไม่มีถุงก็จะเอามือเปล่ากินว้าย ต้องใช้ถุงใส่ก็ยังดีอยู่ แต่ว่าไปกับพี่แดงไม่ได้นะแบบนี้นะ
เอามา
เอ้า พี่แดงเขากินไม่เป็นเหมือนเรา เห็นไหมวันนั้น กินน้ำกูก็ไม่กิน กินเขากินไม่เป็นเหมือนเรา เขาอ่าใช่เรากินได้หมด แต่พี่แดงเขากินไม่ได้เหมือนเรานะ อ่า ถ้าภูกินง่าย กินง่ายแบบนี้ไม่ไม่อด ถึงจะขึ้นเขาก็ไม่อด อืม ถึงจะไปไหนก็ไม่อด เพราะเรากินง่าย ต่อไปเราไปกินข้าวป่านี่ห่อปลาร้าตัวเดียวไปก็ได้นะผู้ จ้ำปลาร้าเลย แจ่วบอง โอ้ยแซ่บดูสิ กินแบบ
จะหมดแล้วนะยาหนิง
เอาเลยเอาเลยกินให้หมดเลย อ่ามันอร่อยไหม กินเลย กินกิน นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะค่ะถ้าปูหิวข้าวมากค่ะ ถึงไม่มีช้อน
เขาสั่นนะนั่นน่ะ
สั่นเลย ถึงไม่มีช้อนก็ต้องใช้มือนะคะ นี่นะคะอ่าหลบฝนและหิวข้าวนะคะ อ่าขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ